สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ผมอยู่ที่รีสอร์ทนะครับ ลำภูรายนะครับ ที่จังหวัดตราดนะครับ ข้างหลังเป็นน้ำไหลนะครับ เป็นลำน้ำนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่เรามาพักผ่อนที่นี่นะฮะ มาพักผ่อนที่ลำภูรายนะฮะ ข้างหลังเป็นลำน้ำนะฮะ นี่ฮะ น้ำกำลังไหลอยู่นะครับ ก็สวยงามนะครับ แต่ว่าน้ำอาจจะขุ่นเพราะว่าฝนตกหลายวันนะครับ นี่ฮะ เราก็พักกันอยู่เนี่ยนะฮะ ค่ำคืนนี้นะฮะ ก็พามาดูบรรยากาศนะครับ เนี่ยก็มีแหล่งที่ให้ชมนะครับ ตรงนี้บริเวณนี้นะครับ